สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆดู กระถินริมรั้ว เก็บกระถิน จิ้มน้ำพริกจ้า มือเที่ยงหุยกรอบเลย นี่แต่ละยอด กรอบ นี่ เพื่อนๆดูเพื่อนๆดู แต่ละยอด มือเที่ยงจ้า เก็บกระถิน นี่กินกับส้มตำยอดอวบๆ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยยอดอวบๆดู กรอบ กรอบกรอบทั้งนั้นเลย นู่นข้างบนข้างบน แต่ละยอด มา มื้อเที่ยงกินส้มตำกันจ้า เพื่อนๆนี่ เห็นไหมเห็นไหมแต่ละยอด เห็นไหม นู่น นี่นี่นี่ เพื่อนๆนี่แต่ละยอด กรอบ อุ้ยอันนั้นมันสูงนี่ อวบอวบพี่น้องเอ๋ย เอายังไงเอายังไง ต้องเอาไม่ได้ อวบอวบพี่น้องเอ๋ย นี่ กินกับส้มตำ ยายจอยกินกับส้มตำมื้อเที่ยง นี่ กินแบบนี้แหละอร่อยแซ่บ พี่น้องแซ่บ โอ้ยอดอ้วนเห็นไหม นี่เห็นไหม อ้วนๆทั้งนั้นเลย กระถินหลังบ้านจ้า กระถินหลังบ้านไม่มีสารพิษ ต้นหลังบ้านยายจอยเด้อ อ้าวมาแล้วไอติม พ่อค้าไอติมก็มา กินส้มตำเสร็จก็ ไอติมต่อพี่น้องอุ้ยอุ้ยเอาให้ถึงเอาให้ถึง ยอดงามงาม ยอดงามงาม ตังอยู่ไหนนะ ไม่มีกระเป๋า ยัดตังไว้ในเสื้อใน โอ้เยอะแล้วเนี่ย โอ้เต็มเลย พอกินไอติมก่อน สั่งไอติมก่อน มาแล้วเอาเหมือนเดิมจ้า เอาไอติมมะพร้าวไอติมมะพร้าว เหมือนเดิมลูกหนึ่ง จ้า น่ากิน เที่ยงเที่ยง เที่ยงเที่ยง แค่นี้ก่อน